ตั้งสายนะครับ มีเสียงนะครับ ก็เซตได้ปกติ คือเราเนี่ยเราปรับค่าได้เลย มี rhythm ให้ อันนี้เป็น pitch level ครับ เราก็เลือกว่าเราจะเอาเอฟเฟกอะไร ตามใจครับจะเลือกอะไร ผมจะเลือกไรก็ได้ นะ แล้วเลือกได้ปกติครับ set gain set EQ set cabinet อยากได้แบบไหนก็ได้ ปรับค่าได้ปกติ Modulation เราจะเปิดหรือจะปิดก็ได้นะครับ แล้วแต่ว่าเราเลย พอเซตแล้วเนี่ย มันทำหน้าที่เหมือนกับเป็นก้อนก้อนหนึ่งง่ายครับพอมันเซฟไม่ได้ แล้วก็เลยไม่เลยพอถึง store เห็นไหมมันจะมีขึ้นจุดเนี่ยจุดเลขหนึ่งเนี่ยแต่พอเรากด เหมือนกับว่ามันกดไม่ถึงครับ ปุ่มมันไม่ถึง เนี่ยฮะเป็นปัญหาของรุ่นนี้นะฮะแล้วก็กดมาเล่นปกติสิ่งที่เราทำเมื่อกี้ เลื่อนขึ้นไป มันกลับมา หายไปครับเพราะมันไม่ได้เซฟให้เรา แล้วก็ใช้กับเราเลือกหาเสียงครับวิธีใช้นะผมจะใช้อย่างนี้ คือผมเลือกหาเสียงที่มันอยู่ติดกัน แล้วก็มันจะใช้งานได้ ก็แค่เลื่อนขึ้นเลื่อนลง ที่หมวดเสียงคีย์และเสียงแตกสมมติว่าผมจะลองใช้ ผมเสียงมันมีเสียงอยู่ที่ D6 เนาะ D6 ผมก็แค่เลื่อนขึ้นก็เป็นเสียงคีย์ นะแล้วก็ใช้พ่วงกับก้อนอื่น คิดว่ามันเป็น clean delay ถ้าอยากปิดก็กดพร้อมกันสองอัน ก็เป็นบายพาส ถ้าเราเปิดขึ้น เนี่ยเห็นไม่ถึงแต่ ปิด เห็นไหมฮะ ก็ใช้แค่ประมาณนี้ก็พอละสำหรับตัวนี้ คุ้มครับ ขายไป1,000 เดียว คิดค่าส่ง100เดียว ผมก็ได้1,100ถามว่า ถูกกว่าก้อนแล้ว คิดดูแล้วกันว่าจะจัดหรือไม่จัดนะฮะ เสียงก็ไม่ได้แย่มาก แต่ก็เลยหาเสียงที่ชอบ ครับผมก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ ลืมบอกแอมผมใช้ตัวนี้เลย ล็อก <laughs> ล็อกของไทยเลย กีตาร์ก็ใช้เป็นตัวนี้ เป็นฟิวเจอร์นะครับ PIS ครับผม ก็สวัสดีครับ